วันนี้เราจะไป ทำ ย่างเสือร้องไห้กันครับ ก่อนอื่นเรามาหมักกันนะฮะ ใส่ผมจะใส่เบกกิ้งโซดาไปสัก เกือบเกือบช้อนชานะฮะ ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ซอสปรุงรสฮะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ พริกไทยครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ พอเริ่มเข้าแล้วก็ใส่ พริกป่นครับ ตามด้วยข้าวคั่ว วันนี้ผมจะไปย่างย่าง เนื้อนอกสถานที่นะฮะ เก็บใส่กล่องครับ ใส่ช่องแข็งไว้ วันนี้ ปลาดุกสัญจรครับ ไปทำกับข้าวบ้านพี่เอกที่ ปทุมธานีคลองหกครับ
โห ไม่จัดสถานที่เลยโหพี่เทิด
อะไร
ให้เขาหาว่าเราเป็นควย
เฮ้ยนี่แหละ ไม่เป็นไร พี่ย่างก่อนแล้วค่อยไปนี่ที่หลัง ย่างก่อน
ของแม่น่าจะมีโอนอยู่มั้งเดี๋ยวลองไปดูข้าวแล้วเดี๋ยวเราตังค์ให้มาฝาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาให้อยู่เดี๋ยวดูก่อน
ขอเอาเงินสดใช่ปะล่ะ
ได้
ไอ้เหี้ย ดูมีปลาหมออ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้ยลืมซื้อน้ำจิ้ม
จิ้มอะไร
ชาบู
สั่งเซเว่นปะ
แม่
เหรอ แหม มันตังกี่บาท
กันมาตอนไหน
ฮะ
ไอ้กันมาตอน
เดี๋ยวก็มาแล้ว ไม่เนี่ยเหรอเออเขาไม่ซื้อให้แหละ เดี๋ยวเคลียร์ร้านก่อน
ดีมาก
มาถูกไหมเนี่ย
อันนี้เนื้อ
เออเนื้อวัว ไม่กินใช่ไหม
เดี๋ยวเปลืองไม่เถอะ
เออ ไม่เกี่ยว อะไรอ่ะพ่อแม่กินเนื้อลูกไม่กินเนื้อ
เอาเปลืองแพงด้วย
เออมันแพงไงใช่
เดี๋ยวอร่อยแล้วก็จะต้องซื้อเนื้อแดกอีก
เออใช่ว่าถูก
กินหมูดีกว่า
ประหยัดนะ
อืม
สันคอวันนี้โลอะไรป่ะร้อยสามห้าบาทเอง
น่าซื้อมาย่างแล้วก็ทำน้ำตกอ่ะ
ใช่สันคอมันนุ่มอยู่แล้วไง
หมูย่างน้ำตกหมู
ใช้สันคอดีหน่อย
มึงทีละครึ่งพอไหม
แต่ แต่มันจะแพงนิดนึงแค่นั้นแหละ
แล้วก็ที่เหลือก็เก็บใส่ถุง
<coughs> โอ้ย เหมือนเราใช้ถ่านนี้ดีนะ ถ่านสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะ
ไรควัน
มันจะระอุ
เขาบอกว่า
สวยงามมาก
ติดวันนี้ดับพรุ่งนี้
เออ
ว่าฝนจะตกอย่างแน่วันนี้
จะเป็นเฮ้ยจะตกอะ
ร้อน
พี่พอยัง
นะ
พอยัง
แล้วแต่นาย
เหรอ
เยอะจังวะ
เนี่ยซื้อ
เออโอ้พาเด็กมาดิ
โอ้ พาเด็กไอ้นี่มากินหมาล่า พากินหมาล่า
สามร้อยไป
โอ้ระดับโอห้าร้อยก็ซื้อได้
โอ้โหซื้อแจกคนอื่นทีสี่ห้าร้อยแหมน้องมาเออ
เป็นพันไอ้เหี้ยซื้อของแจกคนอื่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยแหม
งาม
โอ้ย สายเปย์นะว่ะ
พี่เทิดคลองสี่ติดต่อได้นะ
ฮะ
นี่ขอมือขวานะ
ไม่จริงเหรอมีผู้หญิงสักสามสี่คนนะติดต่อที่สักคนวะ แฟนพี่มึงตายเมื่อวาน พอมั้งพี่เอก
ครับเอาเลยตามสบาย ผมไม่เจ็บ
นี่ยันแมลงปอ เฮ้ยมาอีกป่ะน่ะ ซื้อน้ำแข็งมายี่สิบ
เฮ้ยเอาตังเอาตังมาดิ เอาตังมาดิ
ซื้อน้ำแข็ง ไม่ฝากซื้อน้ำแข็งมาที่บ้านอ่ะ
ใช่เหรอ เป้สูงเยอะเลยวะ
สามแปดเหรอ แม่งเอ้ยผมซื้อสามสี่
ทำไปเถอะไม่ต้องรีบหรอกลูกค้าไม่ตื่นหรอก เออถาดอยู่ที่มึงนั่นอ่ะถาดขาวแล้วอ่ะ
เบิ้ลเลยนะ งวดไหนไม่ได้มันออกศูนย์ศูนย์นะ
งวดที่แล้วอ่ะ
ที่แล้วมันออกไอ้นี่ เลิศ
ไม่ไม่หรอก
อือฮึ
ตั้งรักเตาเหรอ ตอนนี้ต้องมี
นะครับ
ต้องมีเม้นด้วยนะโอ้โหสองชิ้นใหญ่เลย
เราเราต้องให้เจ้าของบ้านกินก่อน อืม
ครับ
อร่อยป่ะ
อร่อยครับ
ไม่ใช่พี่เอกต้องบอกว่ายัง
<laughs> ไอ้ต่อยเลย
เคี้ยวไหวป่ะเพราะว่าอายุเยอะไงไม่ใช่หรอก
อืม
เออคืออะไรครับคุณต้องพูดให้เต็มปากเต็มคำหน่อย
เพราะต่อไปไม่อร่อย
<laughs> เออ
จบเลย
ไปดูวิวรอบๆ